อีกหนึ่งผลสำเร็จของเกษตรกรกลุ่มอินทรีย์บ้านระเบิกขาม จังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่อนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทย ก้าวสู่ความเป็นชาวนามืออาชีพ ด้วยการบริหารจัดการการเงิน ในรูปแบบธนาคารชุมชน หวังให้ชาวนาข้ามพ้นความจน ปลดหนี้สิน และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน วันนี้กลุ่ม true ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ และภาคีเครือข่าย รวมพลังจัดตั้งธนาคารชุมชนบ้านระเบิกขาม โดยมีนายดำรงปลังกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด
ทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งในบ้านระเบิดขามเนี่ยเป็น เป็นหมู่บ้านที่มีดินภูเขาไฟเข้ามานะครับ แล้วทางจังหวัดเองก็สนับสนุนนะครับให้เป็นข้าว จี ไอ โดยได้รับคำรับรองจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
คือเราเนี่ยนะครับอยากจะให้นะครับผมเกิดกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงแรมนะครับกับชุมชนบ้านระเบิกขามเนี่ยมีการทำหาข้าวเกษตรอินทรีย์นะฮะข้าวสุขภาพนะครับทำโครงการนี้ก็คือหนึ่งก็คือช่วยเหลือนะครับกิจกรรมชุมชนและอันที่สองก็คือได้ข้าวที่มีคุณภาพดี
ตอนนี้ก็คือทางไปรษณีย์ไทยเข้ามาช่วยเหลือในการนำสินค้าของหมู่บ้านนี้นะครับ ไปจำหน่ายให้แก่ประชาชนทั่วประเทศ
โดยการจัดตั้งธนาคารชุมชนแห่งนี้ เปิดให้สมาชิกซื้อหุ้นแรกเข้าขั้นต่ำ ห้า หุ้น ในราคาหุ้นละ ยี่สิบ บาท เพื่อเป็นการระดมทุน และปล่อยกู้ให้กับสมาชิก ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ โดยมีสมาชิกร่วมเปิดบัญชีซื้อหุ้นแรกเข้า เป็นเจ้าของธนาคารร่วมกันกว่า เจ็ดสิบ ครอบครัว เพราะการออมคือรากฐานความมั่นคงของชีวิต ให้สถาบันการเงินโดยชุมชน เพื่อชุมชนแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องบ้านระเบิกขามให้ดีขึ้น ทั้งด้านสุขภาพกาย สุขภาพเงิน มีความรัก ความสามัคคี และส่งต่อการพัฒนานี้จากรุ่นสู่รุ่นต่อไปในอนาคตได้อย่างยั่งยืน
หมู่บ้านระเบิดขาม เงินทุน รวย
ปลูกความดี true ปลูกปัญญา